จากเรื่องของประมงผิดกฎหมายอีกหนึ่งเรื่องของสายการบินก็ยังเป็นประเด็นใหญ่นะคะ ซึ่งต้องเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีเรื่องของกทพ.หรือว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย แจ้งเหตุสั่งให้สายการบิน ซิตี้แอร์เวย์ นะคะ
ค่ะ
ระงับการบินไปค่ะ เหตุผลสำคัญที่ต้องระงับการบินไปชั่วคราวแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าไปตรวจสอบแล้วพบมีข้อบกพร่องเรื่องความปลอดภัยทางการบินนะคะ
ค่ะก็ไปตรวจพบแล้วนะคะก็จะเห็นเลยว่าทั้งมีข้อบกพร่องเรื่องความปลอดภัยทางการบินรวมถึงลูกเรือของสายการบินก็มีชั่วโมงการทำงานเกินมาตรฐานด้วยค่ะตอนนี้ต้องบอกว่า ซิตี้แอร์เวย์ นะคะอยู่ในกลุ่มสายการบินที่มีความเสี่ยงในการบริหารหนี้สินค่อนข้างเยอะแล้วยังไม่สามารถจัดการภาระหนี้สินได้ทั้งหมดทางการก็เลยมองนะคะว่าอาจจะไปกระทบกับการดำเนินธุรกิจส่งผลกับผู้โดยสารที่จองการเดินทางคือตอนนี้ทางกพท.นะคะหรือว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาอนุญาตให้สามารถบินได้ชั่วคราวจนถึง 18 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเพราะว่ายังมียอดจองผู้โดยสารตกค้างอยู่แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงต้องไปพูดคุยกันแล้วค่ะโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้าจะมีทั้งตัวแทนผู้ประกอบการสายการบินซิตี้แอร์เวย์เจ้าของหนี้นะคะเจ้าหนี้ทางสายการบินก็จะมาร่วมหารือสะสางปัญหากันเพราะฉะนั้นทางสายการบินก็ต้องไปวางแผนธุรกิจมาทำให้ชัดเจนแล้วมาเสนอถ้าไม่มีการปรับปรุงก็จำเป็นต้องคืนใบอนุญาตแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการยึดใบอนุญาตแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ค่ะสายการบิน ซิตี้แอร์เวย์ เองนะคะก็เป็นสายการบินเชิงพาณิชย์ค่ะคุณผู้ชมคะให้บริการทั้งแบบประจำรวมไปถึงเช่าเหมาลำโดยเส้นทางการบินก็จะอยู่ในกลุ่มประเทศโซนเอเชียนี่แหละค่ะเริ่มดำเนินงานมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะว่าการเจรจากันระหว่างกลุ่มเจ้าหนี้เองนะคะรวมไปถึงปัญหาการปลดล็อกที่แบกรับภาระหนี้เอาไว้จะแก้ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ